รู้ใช่ไหมตอนนี้ว่าฉันน่ะคิดอะไร ทั้งที่รู้ทำไมทำเหมือนไม่มีอะไรล่ะ เรื่องเมื่อวานยังไม่จบนะยังไม่ได้เคลียร์เธอก็ทำเป็นตีเนียนเธอก็ทำเป็นตีหน้ามึนอยู่ได้ ที่จริงเธอก็รู้ว่าตัวฉันมันก็เธอนั้นไม่มากเท่าไร แต่ที่เธอจะทำเป็นว่าไม่รู้ว่าไม่ใช่เหตุนี้หรือไง แม้ว่าเธอไม่รู้ว่าเธอผิดตรงไหน ก็แค่ลองมาคุยกันกันตรงไหนแต่พอเธอมาเงียบยิ่งน้อยใจเข้าใจนะ งอนแล้วนะเธอไม่มาง้อกันสักทีงอนแล้วนะงอนแล้วนะเธอไม่มาขอโทษดีๆโกรธแล้วนะโกรธแล้วนะเธอไม่มาง้อกันสักทีโกรธแล้วนะโกรธแล้วนะเธอเตรียมตัวไว้ให้ดีๆงอนละ อย่าอย่าอย่า งอนละงอนละงอนละ อย่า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  งอนละเธอไม่ง้อก็ไม่ต้องง้อไปไหนก็ไป ชอบใช่ไหมเธอชอบใช่ไหมให้ฉันน้อยใจงอนละ เฮ้ย ทำขนาดนี้ทำไมเธอยังจะเป็นไม่รู้ สายตาท่าทางทำไมรู้ไหมชี้จะไปกันนั่นแหละ ไม่ต้องฉันประมาณนี้นี่ก็ให้กันพูดว่า sorry Baby honey I'm sorry คนคนนี้ ไม่ได้อยาก งอนแล้วนะเธอไม่มาง้อกันสักทีงอนแล้วนะงอนแล้วนะเธอไม่มาขอโทษดีๆโกรธแล้วนะโกรธแล้วนะเธอไม่มาง้อกันสักทีโก รธแล้วนะโกรธแล้วนะเธอเตรียมตัวไว้ให้ดีๆงอนละ อย่าอย่าอย่า งอนละงอนละงอนละ อย่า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  งอนละถ้าไม่งอก็ไม่ต้องงอไปไหนก็ไป ชอบใช่ไหมจะชอบใช่ไหมให้ฉันน้อยใจงอน งอนละถ้าไม่งอก็ไม่ต้องงอไปไหนก็ไป ชอบใช่ไหมจะชอบใช่ไหมให้ฉันน้อยใจงอนละ หลงเธออีกแล้วทุกทีที่หันมา เห็นเธอเมื่อไร หัวใจก็เริ่มอ่อนแอ ยิ้มมาอย่างนี้ เสียอาการทุกที ฉันใจไม่ดีขึ้นทุกทีที่พบเธอ ห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อนควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก ใจไปเลยนะว่าอยากเธอเท่านั้นแต่เป็นคนเดียวที่ฉันอยากเจอทุกวันน่ารักแบบนี้ใครจะอดใจไหว เอ็นดูตอนที่เธอยิ้มมาใจมันฟูฟูไม่รู้ทำไมเธอรักเธอส่วนที่เธอน่ารักไง ห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน ควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก เธอน่ารักอาจคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดต้านเธอคงไม่อยู่ เธอ น่ารักจน ตาขนาดนี้ เธอรักคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอสู้ช่วยกันไปมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก เธอน่ารักคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดแต่ตอนเธอคงไม่อยู่ ก็เธอน่ารักคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดแต่ตอนเธอคงไม่อยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีข้างๆด้วยนะคะ
สวัสดีชาว
โอ้
พีซแลนด์นะคะ วันนี้มาในธีมแบบว่า
น่ารักน่ารักนะ
จริงเพราะว่าเข้ากับธีมแบบว่า My Little Pony
ใช่ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับงาน My Little Pony Celebrate Every Pony ช่วยด้วยครับพี่สาว
วันนี้นะคะเราก็มาเฉลิมฉลองเนาะกับทาง
ขออภัยค่ะทุกคน ใช่
Fashion Island นะคะกับธีมที่น่ารักมากก็คือธีม
ค่ะ
My Little Pony นั่นเอง
มีตรงนี้มีใครเคยดู My Little Pony บ้างไหมคะ
เอาดีๆ แบบว่าก็ต้องดูไหมเพราะว่ามันเป็นแบบว่าวัยเด็กของทุกคนเลยใช่ไหม
วัยเด็กเนาะ
ใช่ หนูก็ชอบดูนะ ตอนเด็กๆ มีสีแบบหลากสีมาก เขาน่ารักด้วย
หนูดูตอนหนูอายุเท่าไหร่
เอ้ยป.4 ป.5 ก็ยังดูอยู่ ก็ยังเด็กอยู่
จริงเอาจริงแบบว่าทุกวันนี้เวลาเห็นแบบว่าน้อง My Little Pony แบบวางขายก็ยังรู้สึกอยากได้อยู่ดีเพราะสีเขาน่ารักมากแล้วก็วันนี้เราก็
ใช่
แต่งตัว
ตัวแบบว่าเข้ากับวัยเด็ก
ถูก
วัยเด็กไหมได้อยู่ไหมยังเป็นนักเรียนอยู่ได้ไหมคะวันนี้
หน้ายังได้อยู่ไหมคะ โอเค โอเค
โอ้วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะมีข้างบนแล้วก็ข้างหลังนู่นด้วยสวัสดีนะคะ
อ่า สวัสดีค่ะ
เขาแต่งน่ารักมากเลยนะ
วันนี้เหงากัน วันนี้เราเหงากันหน่อยเนาะ
วันนี้ไม่มีแบนด์
เหงาเหงา
ถูกต้องมากัน3คน
วันนี้ เราเอา feel แบบกรุบๆแนวน่ารักให้เข้ากับธีมงาน
ถูกต้อง จริง แต่วันนี้ไหนๆก็แบบว่าไม่มีดนตรีแบบว่ากระหึ่มแล้วเราช่วยกันร้องดังๆได้ไหมคะทุกคน เลิศมากอ่ะ
เพลงต่อไปนี่ คิดว่าทุกคนน่าจะเคยได้ฟังกันบ้างแล้วแหละแบบว่าผ่านๆอะไรเงี้ย
ใช่ เป็นเพลงช้าล่าสุดของ PiXXiE แล้วกันค่ะชื่อเพลงว่าลองเลิกนะคะ
ครับผม
เป็นเพลงที่พวกเราสามคนชอบกันมาก เป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ไม่ว่าจะวัยไหนก็น่าจะเจอกันนะคะ
อ่ะ
เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ คบกัน
ใช่แล้วก็แบบว่าเรายังหาทางแก้ไขปัญหาในความสัมพันธ์ไม่ได้นั่นเองใครที่ยังไม่เคยฟังนะคะก็ไปฟังกันเลยค่ะ
รู้สึกบ้างไหมว่าเราไม่เหมือนเดิม ไม่ได้บอกรักกันมานานเท่าไรก็ไม่รู้
อยู่กันไปก็ดูเหมือนไกล จับมือกันไว้นานเท่าไร ก็ไม่มีความหมาย
คุยมากี่ครั้ง ก็ยังไม่เห็นทางออก แค่หลอกตัวเองว่ามันไม่เป็นไร
ถ้า รักแล้วมันเจ็บงั้นเราลองเลิกกันจะดีไหม อยู่ไปแล้วก็เหนื่อยทุกวันมีเพียงคำว่าเสียใจ ถ้ารักแล้วยังเจ็บไม่เหลือทำไมจะฝืนกันทำไม เรามาลองเลิกกันดูดีไหม
เราผ่านอะไรด้วยกันตั้งมากมาย มันมีทั้งเรื่องราวที่ดีและที่มีความหมาย
ไม่อยากให้เราจากกันด้วยไม่ดี จบเรื่องราวของเราตอนนี้คงดีที่สุดแล้ว
คุยมากี่ครั้ง ก็ยังไม่เห็นทางออก ยังหลอกตัวเองว่ามันไม่เป็นไร ถ้า รักแล้วมันเจ็บงั้นเราลองเลิกกันจะดีไหม อยู่ไปแล้วก็เหนื่อยทุกวันมีเพียงคำว่าเสียใจ ถ้ารักแล้วยังเจ็บไม่เหลือทำไมจะฝืนกันทำไม เรามาลองเลิกกันดูดีไหม
ลองห่างกันแล้ว ลองกลับกันแล้ว ลองสักกี่ครั้งก็ยังไม่ช่วยอะไรเลย
ที่อยู่กันแบบนี้ ไม่ได้รู้สึกดี ถ้างั้นเรามาลองทางเลือกสุดท้าย ถ้า รักแล้วมันเจ็บงั้นเราลองเลิกกันจะดี
ช่วยกันได้ไหมคะ
อยู่ไปแล้วก็เหนื่อยทุกวันมีเพียงคำว่าเสียใจ ถ้ารักแล้วยังเจ็บไม่เหลือทำไมจะฝืนกันทำไม เรามาลองเลิกกันดู ดีไหม อยู่กันแบบนี้ฉันคง ไม่ไหว
ขอบคุณค่ะ
ก็ฝากเพลงลองเลิกกันดีไหมของพวกเราด้วยนะคะ ก็เป็นเพลงช้าเพลงล่าสุดเลยของพวกเรา PiXXiE แล้วก็อยู่ในมินิอัลบั้มด้วย
ใช่ อยู่ใน มินิ ใช่ ชื่ออัลบั้มว่าอะไรคะ
Rain นั่นเองค่ะ
Rain ค่ะ
ซึ่งในมินิอัลบั้มนี้นะคะ ก็ยังมีเพลงอื่นๆ อยู่ในอัลบั้มด้วยนะคะ ก็ฝากทุกคนไปฟังนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเปิด pre-order แล้วเนอะของมินิอัลบั้ม
ต้องใช่ค่ะ
Rain นะคะ ก็ใครอยากได้ของที่อยู่ข้างในนั้นหรือว่า
ใช่
ได้เป็นแบบว่าไปฟัง แบบเต็มๆนะคะ ก็สามารถไป จับจองกันได้
ถูกต้องค่ะ
วันนี้เรามีกัน 5 เพลง
ถูกต้อง
นั้น
ผ่านไปไวมากตอนนี้
<laughs> ตอนนี้เหลืออีก 2 เพลงนะคะ นั้นขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ เป็นที่ระทึก
และที่ระลึก
เอ้ยระลึก
อ่ะทุกคนคะ
เป็นที่ระลึกนะคะ
ยิ้มสวยๆนะคะ ยิ้มสวยๆนะคะ ทำหัวใจทำหัวใจกัน
หัวใจค่ะหัวใจขึ้นมาได้ไหมคะ
อุ้ยน่ารักอ่ะถ่ายรูปกันเถอะ
หัวใจขึ้นมาได้ไหมคะ ฝั่งขวาฝั่งซ้าย
ฝั่งนี้ขอด้วยได้ไหมคะ ขอหัวใจหน่อยค่ะ
มาค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเซลฟี่พร้อมกันนะคะ เป็นฟีฟี่ดีกว่าเนาะนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรานับ โอเคค่ะ ถูกต้องนะคะ 1 2 3 ค่ะ โอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอเค
ขอกล้อง PiXXiE ด้วยนะคะ อ่ะนะคะทุกคน
หนึ่ง สอง
สองสาม
น่ารักมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เพลงต่อไปนี้นะคะก็ จะเป็นการขยับ จังหวะขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วแล้วก็
ขยับร่างกายละตอนนี้
ขยับร่างกายเราจะมาสนุกสนานกัน
โอเค
ครับผม เพลงต่อไปเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะเต้นได้แล้วก็ช่วยพวกเราร้องได้ เพลงต่อไปนี้เนี่ยมีชื่อเพลงว่า เฮ้ยรู้กันได้ยังไงเนี่ย
เอาใหม่ ขออีกรอบดังๆ ชื่อเพลงว่าอะไรคะ เดี๋ยวมันมีสลับกันนิดนึง มีเดจายูกับมูเตลู
ได้ฟังทั้งสองเพลงนะคะวันนี้
ใช่
โอเคไหมแต่ว่าต้องช่วยกันร้องนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
ผมเลยคิดจะำให้เราได้หากันเจอ แต่จะไม่ต้องรอเดี๋ยวฉันจะสร้างให้เธอ
เอ้ยถ้าเธอยังไม่ชอบต้องชอบนะเอ้ยถ้าฉันยังไม่ใช่ต้องลองนี่ไม่ได้เล่นกันด้วยกลไม่ได้เล่นกันด้วยมนต์แช่แต่ลูก
จงหยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจทันทีนะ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 มูเตลู มูเตลู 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 มูเตลู
ใส่เธอให้มาสัปดาห์
ท่องไปให้ได้ใจอ่อนชอบมากแหละแต่แค่ไม่กล้าบอก
สีไหนที่เป็นมงคล เอ๊ะดูมันแล้วใส่ให้มันตรง เอ๊ะเพราะข้างหลังที่ข้อมือเพื่อจะเป็นมงคล Everything for you I can do it I can do it
อยู่ตรงนั้นเจ้าพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจทันทีนะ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 มูเตลู มูเตลู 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 ภาวนาแค่สักนิดให้เธอคิดเหมือนกับฉัน ใจมันมีไว้ให้ใช้เธอก็ใช้เหมือนกับฉันแค่ นั้น
มูเตลู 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 มูเตลู
เก่งมากค่ะทุกคน เมื่อกี้เสียงดังมาก เมื่อกี้ขนาดไม่ นัดนะว่าแบบเฮ้ยให้ช่วยพวกเราร้องหน่อย
จริง
เสียงดังเข้าเอียมาก
เก่งมากค่ะทุกคน โอ๊ยทุกคนหนูพูดอะไรดีอะเขินนะคนเยอะโดนจ้อง
อยากฟังอะไรอีกไหมคะ จริงๆมันเหลือแค่เพลงเดียวแหละ แต่ว่า
แถม
แถมเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มาที่นี่เนาะไม่ค่อยได้เจอผู้คนที่นี่
ติดฝน
มีคนขอชอบไปหมดด้วย ซึ่งทั้งสองเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่อยู่ในมินิอัลบั้มนะคะตอนนี้
ถูกต้อง
ปล่อยออกมาแล้วงั้นก็ขอขายของหน่อยละกันนะคะทุกคน
แต่ก็
ค่ะตอนนี้นะคะก็สามารถไป ฟังเพลงชอบไปหมดได้นะคะ แล้วก็มี
ใช่
MV ออกมาแล้วด้วยนะคะ Official อยู่ในช่อง YouTube Lit Entertainment นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้เฮ้ย
แล้วนี้จะได้
เดี๋ยวก็รอดูว่าเพลงติดฝนจะมีอะไรออกมานะคะ ไหนๆก็แบบว่ามีคนอยากฟังเยอะแล้วเราแถมสักหน่อยไหม
ติดฝนหรือว่าชอบไปหมดคะ
อยากเอาอะไรคะทุกคน ติดฝนอะไรใครเอาติดฝนบ้างคะติดฝน
ติดฝนโอเค
อ่ะชอบไปหมดชอบไปหมด
โอ้ เฮ้ยเยอะมากนะเอาดี
นั้นเราร้องทั้งสองเพลงเลยไหมทำให้รู้ว่าติดฝนเนี่ยยังไม่ค่อยมีใคร
รู้จักใช่
ไม่ค่อยมีใครรู้จักก็อยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงนี้นะคะเพราะว่าเป็นอีกเพลงที่เราชอบมากๆเป็นแนวใหม่ของ PiXXiE เราร้อง
เอาอะไรดี
ชอบไปหมดก่อน
โอเคค่ะ ช่วยกันร้องได้ไหมคะท่อนฮุกนะคะโอเคไหมคะใครเต้นได้เต้นด้วยกันด้วยนะคะ มา หนึ่งสองสาม
ก็มันชอบเธอไปหมดชอบทุกๆอย่างชอบเธอมากกว่าใคร ก็มันชอบมาตลอดเลิกไม่ได้หรอกฉันไม่ขอเผื่อใจ สายตาและท่าทาง ฉันชอบเธอทุกอย่างรู้ไหมคิดถึงได้เปล่านึกถึงได้เปล่าชอบเธอจนหมดใจ รู้หรือเปล่า
ก็
จบไปแล้วกับเพลงติด ชอบไปหมด
ชอบไปหมด
ใช่ค่ะฝากเพลงนี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยฟังมาฟังครั้งแรกก็สามารถเหมือนที่อิงโกบอกเลยมี MV ด้วยนะคะบน YouTube Entertainment แล้วก็เข้าไปฟังได้ทุก
ใช่
Music Streaming เลยค่ะ
ใช่เลยค่ะเฮ้ยแต่ว่าเรายังติดแฟนคลับอยู่อีก
หนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงใช่นั่นก็คือเพลงติดฝน
ติดฝนมีใครรู้จักติดฝนบ้างคะ เอางี้ยังมีใครยังไม่เคยฟังมาก่อนบ้างคะติดฝน
งั้นมาฟังที่นี่ได้ที่แรก
สารภาพได้นะคะไม่โกรธนะคะไม่โกรธไม่โกรธ ใช่ที่แรก
ร้องให้ฟังแบบสดๆเลย
แล้วถ้าเกิดว่าร้องให้ฟังแล้วต้องไปฟังกันต่อใน YouTube ด้วยนะโอเคไหมคะ
ช่วยไปปั่นวิวกันด้วยนะคะ
โอเคโอเคน่ารักมากมา
อ่า ต้อง
one
โอเค
one two ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป
ใช่ค่ะทุกคนก็สามารถไป ฟังเพลงทั้งสองเพลงนี้ได้นะคะ ในมินิอัลบั้มของพวกเรา แล้วก็สามารถ pre-order อัลบั้มของพวกเราได้แล้วด้วยนะคะตั้งแต่หลายวันแล้วแหละจริงๆก็หลายๆคนก็น่าจะ
ใช่แล้ว
pre-order กันแล้วด้วยใครที่สนใจก็ฝากด้วยนะคะ
เอาล่ะมาถึงช่วงสุดท้ายเพลงสุดท้ายกับพวกเราแล้วในวันนี้นะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นเพลงที่หลายๆคนรอคอยแล้วกัน
รอคอย
รู้จักเดจายูกันไหมคะ
ฝั่งนี้รู้จักไหมคะ
รู้จักไหมคะ
เต้นได้ไหมคะ
วันนี้อยากให้PiXXiE เป็นแนวไหน ให้คนดูเลือกดีกว่า อยากเป็นแนวน่ารักหรือว่า
เอาสะใจหรือว่าสะใจ
เอาสะใจหรือน่ารัก ต้องช่วยกันนะถ้าสะใจ
บอกว่าเอาสองรอบ
ตอนนี้ได้ยินว่าหน้าใจ
น่าใจเอาสองอันเลย
ต้องช่วยกันนะถ้าเอาสะใจโอเคไหม ขอเสียงเชียร์เยอะๆ โอเค
พร้อมหรือยังคะทุกคน
พร้อมหรือยังนะคะขออีกทีมา โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย คุ้นว่าเพิ่งเจอเธอไปไม่นาน คุ้นว่าเพิ่งคิดถึงเมื่อกี้เลย เอ๊ะแล้วทำไมยังเป็นเธออยู่เลยเป็นอะไรปะทำไมช่วงนี้หัวใจมันวุ่นวายนอนคุยแชทกับเธอแล้วตอนที่คืนยามตีสองกลับไปแชทกันต่อในฝันของฉันทุกเช้าเลย
ไม่ว่า morning evening until midnight ก็ยังอยากเจอมันไม่ใช่ละละมันยังไงยังไงละละฉันเป็นเธอเป็นเธอละละเธอฉันก็รับผิดชอบที
เธอบอกว่าใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลย ไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh why you give me deja vu Oh deja vu Oh why you give me deja vu Oh deja vu Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว My deja vu
แบบนี้ในใจมีปัญหามากมายสอนแต่มีปัญหาที่จะยังใช้แต่ซีเรียสไปไหนคิดว่ารอไม่กลับมาเต้นไม่ได้จะทำโทษ Right now
Money, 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 tell me that you're sorry. Money, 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 come on, be my baby. ถ้าจะคิดว่าได้ก็ลองดีกันอีกสักทีถ้าจะอยากจะว่าสิว่าแต่ฉันจะ
เธอบอกหัวใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลย ไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ
Oh, why you give me deja vu?
Oh, deja vu.
Oh, why you give me deja vu?
Oh, deja vu. Oh, baby คิดถึงเธออีกแล้ว My deja vu. เมื่อฉันโดนสะกดไว้ในห่วงเวลา ไม่ว่ามองที่ใดเห็นเพียงแต่หน้าเธอ แล้วเธอเลยรู้สึก นึกถึงกันบ้างไหม ฉันนั้นอยากรู้ Oh, why you give me deja vu? Oh, deja vu. Oh, why you give me deja vu? Oh, deja vu. Oh, baby คิดถึงเธอ
Oh, why you give me deja vu?
Oh, deja vu.
Oh, why you give me deja vu?
Oh, deja vu. Oh, baby คิดถึงเธออีกแล้ว My deja vu.
นะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ PiXXiE ค่ะ